งกลมขยาย perfect circle หน่อยนะ จังหวะแรกเสียงเขา ใครจำไม่ได้ต้องลองตาม ลอง อ่ะ ไป เดินไป อ่ะ เริ่ม
วิ่งดันตูดไปที่มา
ค่ะทุกคนขยายมา ทุกคนขยายมา เข้าไปทีละคน เข้าไปทีละคน
ว่าจะพูด
ค่ะ เข้าไปสิ่งที่เรา reflect
เสียงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
เออ มันอาจจะไม่ใช่เป็น dialogue เป็นเสียงเป็นอะไรก็ได้นะ อยากจะกอดหรืออะไรได้หมดนะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงมอง
โอ้ my god มั่นใจในหนู
จ้า
โอ้โห
เอ้ยแล้วเราจะเป็นไขมันทั้งนั้นเลย แล้วจ้า
วน
แล้วจ้า
น่ารักอยู่แล้วนะน่ารักอยู่
แล้วจ้า แกเป็นคนดีมากจริงๆเออดีมากทุกเรื่องเออรักแกรักกันเรื่อย
ขอเห็นว่าเขาขาดอะไรบ้างแล้วเราคิดว่าเราอยากให้สิ่งมีอะไรที่จะช่วยเขาบ้างปะ นอกเหนือจากนี่คือเรามีความรู้สึกว่าเออน่ารักใช่ไหมทุกอย่างอันนี้โอเคหมดนะคะครูไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แต่ว่า มันมีอะไรอื่นๆไหมที่มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกกับเขาอะ แล้วเราไม่ได้พูดนะ ตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ผ่านไปไม่ได้พูด ไม่มีก็คือไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องสร้างขึ้นมา หมดแล้วใช่ไหมไม่มีอืม อ่ะ
นู
อ่ะ
ค่ะค่ะ